เปิดโหวตในชุมชนแล้วผลออกมาค่อนข้างดีเลยนะน้องรัก พวกมึงเนี่ยอยากดูเกม r.e.p.O กัน กูจัดให้เลยนะ แต่ถ้ากลับกันลองมาอ่านในคอมเมนต์เนี่ย อยากดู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 ได้ พวกมึงจะได้ดูอย่างสมใจ อ่ะดูซะ กดไลค์คลิปนี้มันง่ายกว่าชักจริง ๆ นะน้องรัก มึงกดไลค์เลยกูขอร้องแล้ว นะน้องรัก สวัสดีน้องรัก วันนี้อยู่ในเกมมองที่อะไรข้างล่างอะ วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราต้องไปขโมยของเอาฟังแผนเรียงหน้ากระดาน สวัสดีดำชมพู่ Android ไอปอมึงเป็นคนถือรถเข็นนะนั่นแหละภารกิจเราต้องหาให้ได้
แล้วเราต้องเอารถเข็นไง
7,000 บาทเราอยู่สถานที่หนึ่งนะระวังให้ดีไม่รู้ว่าอาจจะเจอ มึงได้ยินอะไรไหม
ยังไปไปไปเดี๋ยว
เฮ้ยนี่600 บาท
ช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อย ไปไปไป
สวยปอ
กูเป็นไรล้มเนี่ยเพื่อน
เพื่อนกูโดนพัดลมพัด เดี๋ยวลิงเอ้ยลิง
ไอ้เรื่องไปกูโดนวะ ทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะไอ้เนี่ยกูอันนี้กู เพื่อนกูไอ้เหี้ยกูหันหลังไปเจอเหี้ยอะไรไม่รู้
มันไปแล้วมั้ง
นี่เลย
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยอยู่นี่เพื่อนไอ้เหี้ยมันตามกูมา
ช่วยได้ไหมจู รอบนี้จริงจังไม่ติดเล่น นี่เป็นบ้านชายคนหนึ่งที่เกิดคดีโศกนาฏกรรมมึงไม่รู้แน่ใช่ไหมว่าปอว่าที่นี้เกิดอะไรขึ้นมาแล้ว
ไม่รู้เลยเพื่อนกลัวมากกันนะ
เข็นรถเข็นมาทางนี้แล้วถ้าเจอผีเงียบๆไว้นะเพราะว่ามันได้กินชมพู่
เลย แล้วถ้ากูแอบตดแล้วเพื่อน
โอ้ย
ได้เพื่อนได้
อุ้ยอุ้ยรู้เลยรู้เลย
เฮ้ย
โอ้ยกูดับแตก
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะอุ้ยมีอะไรอ่ะ
โอ้ยอยู่นิ่งๆดิไอ้บื้อ
เฮ้ย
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 มึงทำอะไรไอ้อเล็ก
อะไรอะ
เฮ้ย
เพื่อนไปไหน
อันนี้1,600
เกิดอะไร ลิก ไหน ไม่มีไม่มีตู้เย็นมีอะไรไหม
เราต้องไปอีกด้านนึง
เพื่อนมีของอยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็นอยู่ไหนวะเพื่อนตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยตกใจ ตัวอะไรไม่รู้เพื่อนมันมาแล้วทางนี้
ทางนี้เหรอ
เนี่ยน่ะทางเนี้ยเราตรงไปดิข้างหน้า
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนข้างหน้าอันตรายเพื่อน
กูเห็นใครไม่รู้ก็จะงกหน้า
ยอม ไอ้
ดำ
มันไม่ใช่นี่
ดำผมย่อไว้นะ
มันน่าจะไปหาแก๊ง Android แล้วนะเพื่อน
Android ไอ้นี่ปอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิยังอยู่
ปอ ไอ้
ผีเสมอเพื่อน
ปอปอ
อุ้ยมันมาได้เพื่อนมันทำลายของเราเพื่อน
มันทำลายของเรา มันทำลายของเรา ชนแม่งเลย
ยับยับยับ
ปอ
กูต้องปิดประตูแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ช่วยดิมึงช่วยพังมัน
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันทำลายของเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโนมไอ้สัตว์โนม
มึงจับไอ้นมทุบเลย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ของเราเหลือกี่บาทแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรไม่รู้
เหลือ3 บาทต้องไปทางไหน
เราต้องไปเอาของเพิ่มอยู่ด้านขวานี่ห้องนี้ด้านขวา
ตรงนี้ตรงไปตรง
เพื่อนกลับมา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
กลับมา
กูโดนรถเข็นเพื่อนเลย ยังอยู่ดีไหม
ปอ มันอยู่ข้างหน้า
ยังอยู่ดีไหมเนี่ยพี่ตัวดิเฮ้ยมันทำประตูกูได้ ไอ้เหี้ยประตูกู
มาเพื่อน ช่วยกู Oh my god. Oh my god. Oh my god. ดามเพื่อนอยู่ไหน ลิง
อย่าคนอยู่ขวามันอยู่ขวา
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
โอ้ ใครทำของแตกวะ
กลับเลยกลับ
กับอะไร
ลิง ลิง ไอ้เหี้ย
กลับมา
กูอยู่นี่
อย่าไปด่ามัน
ไอ้
เฮ้ยอย่าไปด่ามัน
มันไม่ได้ตรงนี้โคนอยู่นี่
แผนมีอยู่ว่ารวมกันเข้าไว้ห้ามแยกเข้าใจ
รับทราบ
ค่อยๆไปนะเราเป็น robot
ไปมาดู
เราเป็นหุ่นยนต์นะลิง
โอ้โห ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ทุกคน roleplay เข้าไว้ตามข้ามา
โล่งทางโล่ง
โว้
ไปกี่บาท
1,300 1,300
โอ้ย 1,300 1,300 1,300
กูถืออยู่
เฮ้ยของผมของผม
กูถืออยู
มันของผมผมเก็บก่อน
่ ใจ
มันของผมเฮ้ยเอามา
ปล่อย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 
ค่อยๆทำได้แล้ว อ๋อ
perfect
เปิดประตูใครจะเปิด
ปิดก่อนไหมปิดก่อนไหมไอ้คน
โอ้
คุลิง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 
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะพาเราไปไหนปะวะไปตามใครเปล่าน้องเราที่ไปดีกว่า
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรวะ โอ้ยอะไรอ่ะน้อง มันคืออะไรวะ อยู่ช่วยยังไงวะเนี่ย ช่วยยังไง
พี่ปอพี่
อ๋อ เฮ้ย
กูเคยมาที่นี่แล้วกูเล่นมาก่อนนี่เป็นปราสาทแวมไพร์ผีสิงถ้าได้กินเลือดให้บอกพูดว่าโอ้กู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 
อันนี้แหละ หรอ
กูกะกะกะกูกะกู
นั่นใต้โต๊ะใต้โต๊ะ1,000
เฮ้ย
1,000
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้องมี jackey ch กูเป็นหัวอยู่เพื่อน
ปอเลิกกดคิวปอเลิกกดคิว
เฮ้ย
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยโดนสิงนี่
ใครเป็นไร
อะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันสโลว์เวลาเฮ้ย
โอ้ย ว้าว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 
วางอุ้ยตั้ง 5,600
โอ้โห
ตอนนี้เรามีมืดแล้ววางดีๆวางดีๆกูดูแวมไพร์อยู่
เฮ้ย
แต่มันไม่มีบ้าเปล่า
เฮ้ยตัวอะไรเพื่อน
ผ่านไม่มีจริงหรอก
ตัวเล็กๆลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
ไหน
ดูการ์ตูนทั่วไปมัน
มาทางนี้มาทางนี้เพื่อนรวมตัวกันไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ลูกเจี๊ยบธรรมดาเพื่อน
มันคืออะไรมันคืออะไร
อะไรอะไรเป็น
ไอ้เดินตาย
เรียกการ
โอ้กกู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 
อย่า
กูกากู
กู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 
มันอยู่ซ้ายเรา กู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 กันกูกูกู
อิสมิลาอิสมิลา
เฮ้ย
ปอ
กันกี
ปอปอตาย รีบไปรีบกลับเร็วลิง
ป้าพี่ป้า
รีบกลับเลยไฟ อะไร
โอ้ยหัวเวียงจันทร์เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนนี่
มานี่ลิง
ขายได้แล้วอ่ะ อะไร
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ลิง อย่าอยู่ใกล้กูบอกแล้วไอ้โง่
อุ้ยกลับมาแล้ว
ไอ้ลิงเอ้ยมาด้วยกัน
ไปไปไปกำลังไปเพื่อน Android ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงแรก
600อุ้ยกูเก็บไปแล้วเพื่อน อะไรอะไร อุกากูกูกากู อุกากูกูกากู
ทางนี้กูเจออะไรไม่รู้
ไหน
นี่เนี่ยที่ขายเรา
เลดี้ อ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไรวะมาตรงนี้มาตรงนี้
อุกากูกูกากูเมียงประมองเซ่
ซ่อน
ผมแล้วเพื่อนมา
เฮ้ยตัวสีม่วงเพื่อน
ทางนี้อเล็ก
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
จะไปแล้ว
ไปเลยปล่อยฉันไป
ไปเราต้องไปด้วยกันไอ้ลิง อ๋อ
ไม่นะเพื่อน
<laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่นะหรือว่าเรากลับได้แล้วมันเป็น2/2บนขวานี่คืออะไร
น่าจะใช่ไป
โอ้
โอเคกู
กูกากูกากู โอ้มันยิงเลเซอร์เพื่อนมันยิงเลเซอร์
เงียบไว้เพื่อน
เพื่อนหลังเพื่อนเพื่อนหลังเพื่อน
ป้า ป้า ป้าป้า พ่อไอ้เป็ด จ้ามันปอปอจ้ามันปอปอ ปอ
ช่วยอยู่ว้าย Jackey ไม่นะเหลือกูคนเดียว
ไปแล้ววิ่งแล้ว
ทางนี้โอเคโอเคทุกคนเราจะกลับมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าไอ้ปอเป็นฮีโร่
มันซื้อไม่ได้มันเยอะเกิน
ใช่เหรอ
เอ้ยมันเยอะเกินมันเยอะเกิน
เอา
เฮ้ย เรียกการ
โอ้ยอเล็กโอ้ยน้ำแตกโอ้ยน้ำแตกน้องเข้าท้องโอ้ยน้ำแตกแยกทางโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟังทางนี้ทุกคนฟังให้ดีใครที่เลือดน้อยต่อแถวมาเอาเลือด
เฮ้ย
บอก
มึงก็หันหลังลี่ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ทำอะไรกันนะ
เอ้ย
โอ้ทำอะไรกันนะแผ่นดิสโก้หรืออะไร
ไปได้ เฮ้ยทุกคน เงียบ
อุ้ย20,000เพื่อนกูเจอ20,000
เฮ้ยไหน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 
นี่ตู้นี้
ช่วยกันยกช่วยกันยก
เฮีย
ว้า ว้า เยอะ
ใครมา ตัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันจะแดกของเราเพื่อนเอาไปทิ้ง
ตัวเหี้ยเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ระเบิด
อุ้ย
ระเบิดเอาตู้เข้ามาเอาตู้เข้ามาวางไว้วาง
มันจะ
เฮ้ยได้วางได้วางได้วางได้
ไว้
โอ้ยเหี้ยตู้เซิร์ฟเวอร์
อุ้ยอันนี้10,000อันนี้10,000
เดี๋ยวช่วยยกช่วยยก
ไอ Android ไปช่วยดิ
โอ้ยมันหนัก
เย้
คนอีกคนอีก สองมือนะ
Android ทางนี้ไอ้ปอ
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เพื่อนตัวอะไรไม่รู้อยู่หลังกู
ปอ ปอ
มีประตูมีประตู
อเล็กปิด
ตัวเหี้ยเลย
ไป ไอ้ปอ กูดูแมพอยู่ เพื่อนตู้20,000 20,000ตรงนี้ตู้20,000
ไหนอะไร
2,000 CPU เคสคอม
ยกคนเดียวมันจะเหลือกี่บาทนะเยสอาร์ทีเอ็กอาร์ทีเอ็กเยส
ไอ้เจ๊กว่า
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง
เจ๊
อ้าวชินามาบอยเอ้ย
ไอ้ไอ้ลีโอไป ค่อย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 ช้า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 แต่มั่นคง
วิ่งวิ่งวิ่งออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้
ไม่มาตรงนี้ตรงนี้
โอ้
อุ้ย
เอาอีกมันทำของพังมันทำของพังหายหมดเลย
ปอเพื่อน
เราจะหาจากไหนอีก 20,000อีก20,000แล้ว20,000ต้องพอที่
อะไร อยู่ไหนอ่ะ
โป โป
ตัวเหี้ยเนี่ย
ไปดูดกู อะไรอะ
มันไปแล้วมันไปแล้วทุกอย่างโอเคไหม
อะไร เฮ้ยนี่
เพชรเพชรเพชร
2,700 2,700 2,700
ข้างหน้ามี2 ชิ้น
กี่บาท เฮ้ยอะไรระเบิดระเบิดหลังพี่หลังพี่เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ย
สวยเนี่ยครบแล้วเนี่ย
นี่อยู่นี่
อุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วอุ้ยไฟดับไฟดับ
ไปที่ยาน
นั่นไงวิ่งไอ
ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง
ออกไปตรงไหนก็ได้กูลิง
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ตามก็ตามก็
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ตามฉันมาตามฉันมา
นี่
โอ้ย
บ้านไหน
น้องกลัวระเบิดมาให้ไปแล้วไปแล้ว
นี่
วิ่ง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 ตามหน่อย
เบิร์
จังหวะทำไมไม่รู้กดใจ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูโดนกูโดนกูโดน
รีบกลับรีบกลับ
ไป ช่วยด้วย อย่าอย่าอย่า
รีบกลับรีบกลับ
เฮียกับ
ไปสตาร์ทรถไปทุกคนจำให้ดีเรามีประสบการณ์จากรอบที่แล้วไม่ว่ารอบกี่รอบเราก็พร้อมที่จะเผชิญลุย นี่ไงแหวนนี่เพชรเม็ดโตเพื่อนเอาไป
นี่กระโปรงแวมไพร์กระโปรงแวมไพร์
หาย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 
ไหนโอ้
โย
อุ้ยระวัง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 นะ
ค่อยๆค่อยๆระวัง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  นิดนึงนิดนึง
โอเค
ได้ไหมเนี่ยได้
มึงก็ปล่อยสิน้อง
เฮ้ยอย่าหันมาดิ
เฮ้ย
โอเค
อะไร
เฮ้ยลิงทำไมลิง เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ปอปอ
จับกูโดนจับช่วยกูด้วย
<laughs> อุกากากูคือผีเพื่อน
โอ้ย
เอ้าเฮ้ย
เรียกเห็นทำไมอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไร
พันเจ็ดกู
เอา
พันเจ็ด
เอาเยี่ยงงอนเฉย
เฮ้ยพระเจ้าอุ้ยคาถา
คาถาอุ้ย 20,000 เพื่อน
20,000 ค่อยๆยกค่อยๆยก
24,000
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระทาของอะคอดอเปล่าอะคอดออะ
ค่อยนะค่อยนะได้ไหมได้ไหม เอาไปเลยไหมเอาไปเลยไหม
ไม่มึงก็เอาให้ใส่สิปรับหน่อยปรับหน่อย
เอา ขึ้นอีกขึ้นอีกเฮ้ยลงเทียบ
เสียบเลยเอามาทับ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 
เดี๋ยวค่อย
ทับทับ
ไอ้คาถานี่มันหนักจังวะ
<laughs>
เฮียอะไรเนี่ย
วาง
ได้พี่ มา
ยกกันท้าหน่อย
ยะ
เอา
เออ
จะลง
ไป
โอ้ยได้แล้วโอ้ยสวย
ห้องมูเตลูห้องมูเตลู
เอา
ไหนวะ
ไปขายกันเอาไปขายกันไปเอาไปขายกันเอาไปขายกัน
อะไรไม่รู้เนี่ย
ทำอะไรเนี่ยอะไรไหน
ไอ้ปอไอ้ปอตาย
เฮ้ย นี่มา
ไอ้ปอตายมึงเดี๋ยวกูจับหัวเองเพื่อน
ไอ้ ได้หัวไม่ได้มาต้องเล่นเอ็มแลบนี่เอ็มแลบต้องเล่นใช้แล้วเนี่ยเอ็มแลบ
เฮ้ย สวยไอ้ลิงเอาหวยปอมามันต้องคำสาปไอ้หวยปออะเดี๋ยวเอาของวางไว้เนี่ย
ได้ยินเสียง เดี๋ยวรอเล็กมารอเล็กมาโอ้ยของเพียบเลยเว้ย
เดี๋ยวนี่มันว่านของ
ไป เฮ้ยดับเบิลดอ
แกเดิมไอ้เหี้ย
เอาไปแอบเปิด โอ้ย
เดี๋ยวอเล็กอเล็กตาย Android ตายลิงมึงต้องมาเชื่อแน่ว่าไอ้
กระโปรงแวมไพร์กระโปรงเฮ้ย
Android ตาย
Android
ข้างหลังมึงจะมอง อย่ามองอย่ามอง ลิง ลิงน้อง ลิง โอเค ลิงกูกลัวทุกคนทุกคนกูรู้ว่ามันอยู่ข้างหลังกู กูกลัว ลิง <gasps> ลิง เฮ้ย กูเห็นนะมึงทำมีกูเหรอไอ้เหี้ย กูให้อภัยกูไปแบบเงียบๆไม่ต่างคนต่างอยู่ น้องต่างคนต่างอยู่อิสมิลาอิสลามเล อิสลามเลทางไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ย พวกมึงทิ้งกูทำไม เย้ย โอ้กระโปรงเป็ดทุกคนยังอยู่ที่แค่มันพูดไม่ได้ เรารู้เราเห็นโอ้ยนี่ไงกูจะทำให้พวกมึงรอดเองเพื่อนห้องของดับเบิลดอร์เกนดอไปเหี้ย ขึ้นมาขึ้นนั่นแหละ จงฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวไปฟื้นขึ้นมาพวกมึงฟื้นเถอะ อ้า อ้าเพื่อน ระวัง ระวัง เฮ้ยมึงอย่าเปิดมึงอย่าเปิดอ้าว ไอ้ปอ
ตายตาย
มึงเงียบเงียบมึงเงียบเงียบบอกดิโง่ มึงรู้ใช่ไหมอเล็ก อุ้ย ป้า
ไม่นะ jackey ch เฮ้ย
อ้าวเอ้ยกูโดนอะไรอ่ะ มันดูดเหรอ
เอ้ยพวกมึงรู้เปล่าว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราต้องกดไลค์กันนะเว้ย
ไหล ไหลไหล
เลื่อยสัตว์เลื่อยเลื่อยไอสัตว์ตัวไหนเปรี้ยวไอสัตว์นาฬิกา นาฬิกา
กด
อย่า อย่า
จบแล้ว
เอ็กคาลิเบอร์
อย่างรอด ไอ้ยี่กูทิ่มตัวเอง
กูตาย
รุ่นใหญ่ว้าย
ฟ้าร้องกับฟ้าร้อง
นกดี